ที่เราผมบอกว่าไม่ผมไม่ได้หมอบอกคุณว่าคุณจะต้องไปมีประสบการณ์ toxic กับสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ที่ที่คุณมีดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ของคนอื่นก็ได้นะครับก็ได้ จริงๆอ่ะเราอ่ะไม่อยากจะอยู่กับความเจ็บปวดนะฮะไม่มีใครอยากอยู่กับความทุกข์นะเพราะความเจ็บปวดมันคือความทุกข์ มีหลายคนหาวิธีที่จะออกจากความทุกข์มามากมายหลายวิธีมากๆเลย นะฮะหลายๆวิธีมากๆแต่บางครั้งเนี่ยเราออกจากความทุกข์ไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่อยู่ในความทรงจำได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ในเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานในตัวคุณว่าคุณจะเปลี่ยนยังไงเพราะโลกของ ของจิตของเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่เป็นโลกของพลังงานเป็นโลกของพลังงานนะฮะเป็นโลกของพลังงาน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะฮะก็อ้างอิงตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ที่เราได้รู้จักกันเหมือนโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยอย่างสมาร์ทโฟนที่คุณ ฟังผมจากไลฟ์สด